สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Smart Lifestyle by VIERA กับผมแบงค์ภูริวัฒน์ชัยเจริญศาสตร์ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บูธ Panasonic นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวกับงานที่มีชื่อว่า Smart Online Entertainment ครับ ซึ่งเป็นงานนะครับที่นำเสนอความบันเทิงออนไลน์รูปแบบใหม่ ต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัวครับ ในรอบๆงานนะครับก็จะจัดแสดง application ต่างๆ แบ่งเป็นบูธเป็นโซนนะครับซึ่งแต่ละบูธแต่ละ application นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า application เหล่านี้ทำอะไรได้บ้างครับแล้วมาดูกันที่โซนแรกนะครับกับ application ที่มีชื่อโซนว่า Movie and Music Application ครับซึ่งโซนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ที่เยี่ยมยอดจริงๆ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ด้วยก็ว่าได้นะครับเป็นการดูหนังฟังเพลงแบบออนไลน์ ความละเอียดสูงนะครับบนจอ Panasonic Smart Viera ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยทันทีนะครับเริ่มจาก application แรกครับ T Broadband ไอ พี ที วี นะครับตัวนี้สามารถที่จะดู เอ็ม วี ทั้งแบบ Indie Indie หรือเป็น High Definition ด้วยรีวิวหนังก็มีนะครับหรือว่าถ้าใครชอบชอบดูดวงนะครับก็อัปเดตกันทุกอาทิตย์เลยนะครับกับ Horo Week ครับ Seed Show ตัวนี้เป็นคอนเสิร์ตของ Seed นะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดตัวนี้ไฮไลท์เลยนะครับที่ Broadband Movie Buffet on ที วี ครับตัวนี้สามารถที่จะเลือกดูหนังได้ร้อยกว่าเรื่องต่อเดือนนะครับแบบไม่จำกัดเลยที่สำคัญมีความละเอียดสูงแบบ High Definition ด้วยนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับนะมาที่ application ต่อไปนะครับก็คือ Let's Play ครับ Let's Play ตัวนี้นะครับเป็นร้านเช่าวิดีโอออนไลน์ คือปกตินะฮะเราจะเช่าวิดีโอทีนึงเราต้องไปร้านเช่าวิดีโอแล้วก็ยืมแผ่นเนี่ยกลับมาที่บ้านถูกไหมฮะถ้ามี Let's Play บน Panasonic Smart Viera ตอนนี้คุณไม่ต้องไปที่ร้านแล้วครับ เพราะว่ากดคลิกแค่นี้เราก็สามารถที่เช่ามาอยู่บ้านแล้วดูได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งหนังแต่ละเรื่องเรียกว่าคัดมาเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะไปดูที่ application ต่อไปเลยดีกว่านะฮะอันนี้คือ B-Boy ซี จี ครับ เป็นเจ้าของเดียวนะครับกับค่ายเพลง Love Is ของพี่บอยกฤษณพงษ์นั่นเองนะครับ เป็นสตูดิโอแอนิเมชันซึ่งสามารถที่จะเลือกดูการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบ High Definition เหมือนกันนะครับ ได้ทันทีเลยนะครับ น่ารักมาก ๆ เลยนะฮะอ่ะไปดูต่อไปเลยดีกว่านะครับ นี่ก็คือ YouTube Play ครับ YouTube Play เนี่ยเป็นช่องที่เรียกว่าวัยรุ่นน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ปกติอยู่ออนไลน์มีทั้งทางเคเบิลแล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ แต่ตอนนี้สามารถที่จะดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยทันทีบน Panasonic Smart Viera ครับครับแล้วด้านหลังนะครับของ Movie and Music App Zone นะครับก็เป็น application ที่เรียกได้ว่าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เริ่มจากตัวแรกนะครับเป็น Vimeo นะฮะอันนี้ก็เป็นวิดีโอออนไลน์เหมือนกันนะครับถัดมาตามมาด้วย Ustream นะครับตัวนี้เป็นการ Streaming ดู Streaming ออนไลน์นะครับแล้วก็มีส่วนของ Daily Motion อันนี้คล้ายๆกับ YouTube ของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับน่าจะคุ้นที่สุดเลยก็คือ YouTube Application นั่นเองนะครับสามารถที่จะดูผ่านจอ Panasonic Smart Viera ได้เลยนะครับแค่ตัวอย่างแค่นี้ทั้งสองฝั่งนะครับก็ตอบโจทย์ความต้องการในการดูภาพยนตร์ของผมจนหมดแล้วแล้วครับ ครับและโซนถัดมานะครับก็เป็นส่วนของ News นั่นเองนะครับหรือว่าข่าวนะครับวันนี้ต้องบอกว่าซื้อ Panasonic Smart Viera ไปคุณจะไม่พลาดกับข่าวสารอีกต่อไปนะครับเพราะว่านอกจาก Global News อย่างเช่นสำนักข่าว เอ พี นะครับสำนักข่าวไต้หวัน อินเดียหรือประเทศอะไรก็ตามนะครับก็มีแล้วเนี่ยเราก็ยังมีสำนักข่าวไทยอย่างเดียวอย่าง Local Apps นะครับอย่างเช่น Spring News นะครับหรือว่ากรุงเทพธุรกิจ Voice ที วี หรือว่า เอ็ม คอท นะครับก็อยู่ใน Panasonic Smart Viera Application ทั้งหมดเลยนะครับนะครับเรียกได้ว่าครบจริงๆนะครับกับข่าวครับ เต็มอิ่มกับ application ทั้ง สอง โซนไปแล้วนะครับวันนี้เรามาดู application โซนที่ สาม บ้างที่มีชื่อว่า Lifestyle ครับ เริ่มจากมุมแรงครับ มุมแรงเนี่ยเป็นร้านขาย ดี วี ดี ซี ดี แผ่นทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้สามารถที่จะดูได้ว่าตอนนี้มีหนังอะไรเข้าใหม่ที่ร้านนะครับ รวมถึงดู trailer แล้วก็สั่งซื้อได้เลย แล้วเขาก็จะมาส่งที่บ้านเลยนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นดูเมนู ดอท คอม ใครที่รู้สึกว่าไม่สะดวกที่จะไปซื้อหนังสือทำอาหารที่ร้านนะครับ ก็สามารถที่จะดูบนจอ Panasonic Smart Viera ได้แล้ววันนี้นะครับ อาหารที่น่าทานมากๆเลยนะฮะ อยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะนี่บนจอนี้นะครับ นี่คือดูเมนู ดอท คอม ครับ ถัดมานะครับคือ Major Cineplex ครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดหนังเรื่องไหนที่กำลังจะเข้าฉายนะครับ คุณสามารถที่จะมาเช็คได้ที่นี่เลย รวมถึง Showtime ด้วยว่าจะเวลาเท่าไหร่ที่สาขาไหนดู trailer ได้ แล้วยังสั่งจองตั๋วได้ทันทีอีกผ่าน Major Cineplex App บน Panasonic Smart Viera ครับครับมาดูกันในส่วนของไลฟ์สไตล์อื่น ๆ ที่เป็น Entertainment มากนะครับ อย่างเช่น Social App อย่าง Skype แบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้บน Panasonic Smart Viera ได้เหมือนกันนะครับ กล้องตรงนี้ที่เห็นติดอยู่นะครับ เป็น magnet นะฮะติดได้เลย ที่สำคัญนะไม่ใช่กล้องธรรมดา เป็นกล้องความละเอียดสูง ที่มีไมโครโฟน built in ในตัวนะครับ เราสามารถที่จะนั่งคุยห่างไป ห้า เมตรได้เลย ภาพก็เป็น High Def เหมือนเดิมนะครับ ถัดมา Social Network อื่น ๆ ก็มีเหมือนกันอย่าง Facebook นะครับ หรือว่า Twitter ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เวลาเราดูทีวีไปนะครับ ก็สามารถที่จะเล่น Facebook หรือ Twitter ด้านขวาอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอื่น ๆ อย่างเช่นเกมก็เล่นได้นะครับนะก็เป็นเกมฝึกสมองก็มีด้วยนะครับ ซึ่งนี่ยังไม่หมดนะครับ ยังมี application อีกมากมายนะครับที่สามารถที่จะเลือก install ได้ใน Viera Connect Market ครับ ครับแล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า install application ไม่ใช่ดาวน์โหลดนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า application ของ Panasonic ครับทำงานบนระบบ Cloud Based Service ครับ เวลาเราเปิด application ขึ้นมานะครับทีวีก็จะวิ่งเข้าไปเก็บข้อมูลมาจาก Panasonic Server โดยตรง แล้วก็ส่งเข้ามาในเครื่อง ถ้าเราใช้ application มันจะไม่หนักเครื่องครับ ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ เวลาเราดาวน์โหลด application เยอะๆนะครับเครื่องก็จะทำงานช้าลง ถ้าดาวน์โหลดมากๆนะครับเมมก็เต็ม ซึ่ง Panasonic Smart Viera จะไม่มีปัญหาตรงนั้นเลย เพราะว่าทุกครั้งวิ่งไปเก็บมาจากเซิร์ฟเวอร์ทุกครั้ง ข้อดีมันก็คือสามารถที่จะดาวน์โหลดใช้งานได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับที่สำคัญเวลามีอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับเครื่องมันก็จะอัปเดตให้เราอัตโนมัติเลย เรียกได้ว่าไม่เพียงแต่ application นะครับที่สามารถที่จะตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราได้นะครับแต่ระบบเองก็ยังรองรับกับ Smart Lifestyle ได้อย่างลงตัวด้วยครับ